ไป จะได้แซ่บๆ ใส่บักนาวนะ ใส่บักดองเด้อ ตาหนาแซ่บเนาะ ต่อไป สิ บักกอ บักกอ บักกอเด้อ บ้าด เสร็จแล้วตำส้มบักกอ เป็นตาหนาแซ่บคัก เสร็จแล้วเด้อ ส้มตำแซ่บๆ เป็นตาหนาแซ่บเนาะ โอ้ย น้ำลายแตก น้ำลายแตกเด้อ น่าแซ่บบ่เนาะพี่น้อง น่าแซ่บบ่ น้ำลายแตกแล้วเด้อ
ที่ได้ใช้ร่วมกัน